สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มางานร้อยรักมารวมใจนะคะ สานสายใยมุทิตาจิตคุณครูสุวิทย์ ไชยพัฒน์นะคะ พาพี่น้องมาเบิงนะคะ กิจกรรมที่โรงเรียนบ้านค้อกำแพงนะคะ ในวันที่ 30 กันยายน 2567 ค่ะ ตอนนี้ก็สู่ขวัญเสร็จแล้วก็เหลือแต่ผูกแขนเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องเบิงบรรยากาศนะคะ นี่ก็จะมีผู้ปกครองมาร่วมงานนะคะ เป็นโรงเรียนเก่าที่ครูลี JO1 Official นะคะ เคยอยู่ที่นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เคยอยู่ที่นี่แล้วก็ อยู่ที่นี่มา 30 กว่าปีนะคะพี่น้องค่ะ ก็เลยถ่ายให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะ มีแต่คนสวยๆนะคะ จากไป 5-6 ปีนะคะ
ตอนนี้พ่อพราหมณ์กำลัง
เข้ามา ก็จะมีกิจกรรมนะคะ
เสี่ยงไข่เสี่ยงคอไก่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นพิธีของชาวอีสานบ้านเรานะคะ
นี่ก็เป็นพิธีกรของโรงเรียนนะคะ
เชื่อว่า ไข่เนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าสุขภาพเนี่ยเราจะแข็งแรงดีไหมนะคะ โอ้ ห่อไก่คืองามแท้
นี่ก็เป็นครูเก่าของเราแล้วก็น้องใหม่นะคะ เดี๋ยวเข้า YouTube นะคะ ตัวนี้คนละช่องอะครูลี JO1 Official นะคะ 10,000 กว่าคนแล้วนะคะ ติดตามนะคะ เปิด มันตัว ให้เห็นบรรยากาศนะคะ หลายปีถึงจะได้เข้ามาที ถ้าไม่มีงานไม่ได้มานะคะ ด้านในนะคะ จัดไว้สวยงามค่ะพี่น้องค่ะ จัดไว้สวยงามนะคะ แบตหมดนะคะ แบตหมดเลยต้องต่อโยงสายใหญ่นะคะพี่น้อง เข้ามาทักทายได้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอ
สำหรับวันนี้ที่ได้มีโอกาสมานะคะ
ถ่ายข้างไก่เด้อบัดนี้ โอ
โรงเรียน้บ้านค้อกำแพงนะคะ
ยยังข้าง
ตำแหน่งครูวิทยาฐานะนะคะ
ไก่เนาะครับ
ก็เป็นครูสุวิทย์ ชัยพัฒน์นะคะ
งามอยู่ดอกแต่ก็มี
ตอนนี้ก็บายศรีสู่ขวัญ
น้อยๆจบน้อยหนึ่ง
เพิ่นก็ถ่ายเอาของเพิ่นไว้
ยังห่วงอยู่เด้อ ห่วงคู่น้ำกันหรือจังใดเนาะข้างใหญ่ตีหลังคืน ตีคืนนะ บ่ ห่วงการห่วงงานอยู่ โอ้ยดีดีอยู่ดอก
เบียกบ่แล้วคุณครูเจี๊ยบบ่ให้เมื่อเด้อค่ะ
ทุกคนเป็นผู้ที่ เคยเห็นเคยสู่กับงานมาครับคิดว่าธรรมดาเนาะห่วงได้ตี
บ่ว่าผู้ใดก็ห่วง
คืนอยู่เนาะ
นี่แหละคือความผูกพันนะคะความผูกพัน
แต่ไข่นี่บ่ไข่งามปานใดเด้อ รักษาตนโตไว้ เนาะ ร่างกายสิบ่สมบูรณ์ปานใดได้
นี่ก็เป็นลูกสาวนะคะเป็นครอบครัวของครูสุวิทย์นะคะ
ไผบ่งาน นะก็คิดไทย
มีลูกสาว 2คนแต่วันนี้ไม่เห็นหลานชายนะคะ
ก็ถือว่าดีอยู่ดอก เอาก็เป็นคนผู้หนึ่งผู้มีสติ
พี่น้องคะ
ความคิดก็ดี
นี่ก็พ่อรองของเรา
ทุกสิ่งทุกอย่างในโรงเรียน คิดว่า
บริจาคสนับสนุนโรงเรียนบ้านค้อกำแพง
เมาเบิดว่าซั่นเถาะ เนาะ สอนทั้งลูกนักเรียน
เพิ่นเฮ็ดป้ายเนาะสมัยเฮาบ่ได้เฮ็ดป้ายนะคะ
ปลูกผักเฮ็ดอาคาร ทุกอย่างนะหลาย
ชมบรรยากาศก่อนนะคะ
หลายผอ.
พาพี่น้องเบ
มาก็จนฝุ่นบ่ได้หยุด
ิง
บางทีเนาะมาเห็นมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงาน
นี่ก็บุษยมาศลูกศิษย์ครูลีนะคะ
กับเป็นคนสู้นะครับสู้งานดี
ขอให้ มีชีวิตในรับราชการนะคะยิ่งๆปังๆเด้
ดี ดีหลาย ก็มี
อค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เห็นพี่น้องที่ว่าทั้งผู้
พาพี่น้องเบิ่งผู้บริหารแต่ละคนนะคะ
ปกครองของลูกของหลานก็มาช่วยงาน
นี่คือชุมชนที่ครูลีเคยอยู่นะคะ
ทั้งครูบาอาจารย์
ก็คือโรงเรียนบ้านคอกำแพงนะคะถือกระเป๋ายางเลยค่ะพี่น้อง
ทั้งผู้เก่าผู้ใหม่ มาเพื่อ
นี่ก็เขากล่องสวัสดีค่ะ
แสดงความมุทิตาจิตนะครับ
ตัวไลฟ์สดตัวโน้นสวัสดีค่ะผู้ใหญ่ยังมีความสุขอยู่นะสวัสดีค่ะนี่กับผู้ใหญ่บ้านกอเด้อค่ะนี่กับผู้ใหญ่บ้านคอนะคะนี่ก็เป็นผู้ซอยนะคะพี่น้อง
ความหักแก่ ก็ผูกแขน ผูกแขนไว้ก่อน
จะขึ้นไปใน YouTube ช่องครูลี JO1 Official นะคะผู้ใดสนใจเขาไปชมได้นะคะ
ค่ะ พอหลังจากที่ครบการผูกแขนแล้วนะคะ แขกผู้มีเกียรติท่านใดที่อยากจะผูกแขนก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ
บรรยากาศนะคะ ค่ะ
หยิบป้ายด้านหน้าได้เลยค่ะ
<laughs> ค่ะผอมลงเพราะไม่ค่อยทานข้าวมัวแต่ทำคลิปเมื่อคืนกลับมาตี 5ไปขอนแก่นมาจ้ะ กลับมาตี 5ก็เหมือนเดิมอะไรก็ยังเหมือนเดิม แต่ว่านั่นไม่ทำแล้วทำ YouTube
เด้อคุณครูเอ้ย
นี่ก็เป็นโต๊ะจีนนะคะเดี๋ยวพาชมนะคะพาชม
เรียนลง
โรงเรียนบ้านคอกำแพงนะคะ ครูลีเคยอยู่หมองนี้ก็ชมเด้อค่ะเลาะชมเพื่อจะได้คลิปนะคะตัวนี้คือคลิปส่วนหนึ่งจะเป็น EP ที่1นะคะเดี๋ยวจะมี EP ที่2นี่ โอ้ยจะเป็นงามคักงัวงามครูนี่ <laughs> บ๊ายบายหน่อยเข้าไปชมนะคะครูลี JO1 Official นะคะจะอยู่ใน YouTube ตลอดชีวิต บ่ไปใส่ไม่เหมือน Facebook สวัสดีค่ะทักทายนี่ก็เป็นคนดูแลแทนครูสุวิทย์อนาคตนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันโรงเรียนบ้านคอกำแพงนะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่เคยอยู่นะคะนี่อยากให้พี่น้องเห็นนะคะครูลีอยู่ตรงจุดนี้นะคะนี่นั่นลูกข้างบนนะคะ เป็นครูดีเด่นนะคะนะคะคือภาพครูลีนะคะ นี่คือโรงเรียนบ้านคอของเรานะคะ สวยงามค่ะนี่ก็เป็นภาพประกวดนะคะ นี่ก็เป็นครูแสนดีแต่ละคนก็จะได้รับครูแสนดีโรงเรียนนี้มีแต่คนเก่งๆนะคะพี่น้องค่ะ มีแต่คนเก่งๆนะคะ ไปค่ะ ให้ชมบรรยากาศผูกข้อต่อแขนเนาะค่ะเนาะ ผูกข้อต่อแขนนะคะความเป็นสิริมงคลเด้อ อันชุดนี้ตั้งแต่6 ปี ชุดนี้ตั้งแต่วันเกษียณเอามาใส่ไหม <laughs> ใส่ได้เสย <laughs> อันเลาะถ่ายคลิปหลายแล้วบ่มีเวลากินข้าว <laughs> นะคะพี่น้องนี่เว้าความจริงเลยค่ะ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมผูกแขนให้กับคุณครูสุวิทย์นะคะ
ผูกแขนนะคะผูกข้อต่อแขนค่ะ
เป็นภาพที่ น่าประทับใจมากเลยนะคะวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านผู้นำชุมชนนะคะ
ไปผู้ใดบ่ได้ลูกไปผูกไปผูก
ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ไปผูก
แล้วก็
สวัสดีพ่อหลอมของเรานี่
คณะ
YouTube คุรียังอยู่เลยหมื่นกว่าคนแล้วค่ะ
เทศบาลตำบลแสนนครใหญ่นะคะ
คือจะร่างกายแข็งแรงดีแต่ว่า
ได้ร่วม เดินทางมาให้กำลังใจคุณครูสุวิทย์ชัยพัฒน์ด้วยค่ะ
โอ้ยซ้ำชุดกับชุดเก่า <laughs> ชุดกับชุดเก่าชุดมือเกษียณเหมือนเฮาคู่กัน <laughs> เฮามาตีหาเด้เฮาไปเบิ่งหมอลำมาจากขอนแก่นหมอลำอยู่ขอนแก่น3มื้อตาตะเบิ่งเอาเฮาติล่ะตะเบิ่งเอาเฮาเด้อ <laughs> เฮาบ่แม่นคนธรรมดาเด้เฮาความสูงแฮงว่าฟรีไหมหมอหาคืน
วันนี้เป็นวันที่ 30 กันยายน 2567 นะคะ
นี่ก็ผูกแขนนะคะ
ถือว่าเป็นวันปฏิบัติหน้าที่
ผูกข้อต่อแขนนะคะพี่น้องคะ
ราชการวันสุดท้ายของคุณครูสุวิทย์ชัยพัฒน์นะคะ
ผูกข้อต่อแขนเด้อ นี่จะเป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ
พรุ่งนี้
เอาลูกอ่ะลูกจ๋า
วันที่ 1 ตุลาคุณครูสุวิทย์ไม่ต้องมาโรงเรียนแล้วนะคะ ให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน
ผูกข้อต่อแขนครูสุวิทย์ขอเดินกล้องนะคะใครเข้าไปชมในไลฟ์สดนะคะตัวนี้ไลฟ์สด
ไม่ทราบว่าคุณครูสุวิทย์นี่มีหลานหรือยังคะ มีหลานหรือยังคะ มีหลานสองคนแล้วด้วยเหรอคะ ว้าว
โอ้ เห็นไหมคะครูสุวิทย์มีหลานแล้วนะคะ
อยู่บ้านก็ไม่เหงาแล้วนะคะ ในท้องอีก โอ้โห
ก็อยู่ในท้อง
ช่างโชคดีจริงๆเลยนะคะ
อยู่ในท้องก็คือเงินล้าน
พอเสร็จจาก เกษียณอายุราชการต่อไปก็จะทำหน้าที่เป็นคุณตานะคะ
นี่แหละค่ะ
เลี้ยงหลานนะคะ อยู่ที่บ้าน รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนนะคะ
ฝ่ายผูกแขน นี่ก็ครูนวลจันทร์ของเรานะคะเอาก่อนค่ะพี่น้องคลิปนี้ EP ที่1เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะพบเจ้าของงานนะคะจะอยู่ในใจเสมอเห็นบ่นี่ชัดแจ๋วได้นี่ออกเครื่องมาสำหรับถ่ายคลิปอย่างเดียว ครูสวิทย์มองกล้องหน่อยค่ะสวัสดีนี่แหละค่ะน้องชายค่ะ